This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับ วันนี้จะเป็น speaking class ครับ เราจะมีการพูดคุยสร้างบทสนทนาเพื่อให้คุณผู้ฟังเนี่ยก็ไปใช้ง่ายๆเลยนะครับ วันนี้มาพร้อมกับอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องแพรชมพู
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มาเจอกับแพรอีกแล้วค่ะ
นั่นก็คือคนที่มาพร้อมกับเรื่องของดิสนีย์ในสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นหนึ่งใน intern ของเรานะครับคำนี้ดี intern gen สามแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของบทสนทนาที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ว่าเป็น scenario ในร้านขายของนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
น้องแพรเป็นคนเสนอ scenario นี้มาทำไมเราถึงคิดถึงฉากการซื้อขายกันแบบนี้
แพรเชื่อว่าคนที่อายุใกล้ๆกับแพรนะคะ หลายๆคนอาจจะทำงานไปด้วยระหว่างเรียนนะคะ งานพาร์ทไทม์ก็อาจจะเป็นร้านขายของร้านอาหารทั่วๆไปนะคะ
อืม
แล้วมีหลายๆครั้งที่อาจจะเจอกับลูกค้าต่างชาติได้
อืมเราก็เลยควรจะต้องมีศัพท์สำนวนพกไว้ในกระเป๋าเพื่อหยิบออกมาใช้ในเวลาที่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองมาดูกันครับว่าคำพูดอะไรบ้างคำศัพท์อะไรบ้างที่เราอาจจะได้ใช้กัน ถ้าเราอยู่ในร้านค้าครับ ไม่ว่าจะในฐานะที่เราเป็นคนเข้าไปซื้อของ หรือว่าเราอาจจะเป็นคนที่กำลังขายของอยู่ในนั้นก็ได้นะครับ อันนี้เราสมมุติว่าเป็นร้านขายของแนวไหนดีเนี่ย
เป็นร้านในห้างแล้วกันนะคะ
ร้านในห้างนะครับ ก็อาจจะมีสินค้าหลากหลายนะอ่ะลองมาดูกันครับว่าลูกค้าจะพูดอะไรบ้าง แล้วก็คนที่เป็น shopkeeper คือเจ้าของร้านจะพูดอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นที่
Hello, how can I help you today?
Oh yes, I would like a bottle of shower gel please.
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อ๋อครับผมกำลังหา shower gel สักขวดหนึ่งครับ อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นประโยคง่ายๆแล้วก็คือ hello นะครับ
ทักทายเขาก่อน
good afternoon ก็ได้หรืออะไรก็ได้ แล้วก็ how can I help you today
Today.
อีกทีหนึ่งครับ
How can I help you today?
How can I help you today ก็คือวันนี้จะให้ช่วยอะไรบ้าง เป็นการทักทายของเจ้าของร้านนะครับ ส่วนลูกค้าก็บอกว่า yes I would like อะไรก็ว่าไปนะครับ I would like a bottle of shower gel please. I would like a new t-shirt for work please. I'm looking for something something สามารถบอกไปได้นะครับ
Hello, how can I help you today?
Yes, I would like a bottle of shower gel please.
Sure, what size do you need?
A travel size please. I'm not sure which kind to get though. There are a lot to choose from.
Here, you can give it a try and use a little to wash your hands with. This way, over here at the sink.
อ่าอันนี้ก็เป็นการถามถึงรายละเอียดแล้วใช่ไหมครับว่า จะต้องการไซส์ไหนสีไหนอะไรต่างๆ
แบบไหน
แบบไหนใช่ไหมครับ ลูกค้าก็อาจจะตอบได้ว่า ก็ระบุไปนะครับ อย่างในกรณีนี้คือ travel size ก็คืออยากได้ขนาดเล็ก พกพาสะดวกสำหรับการเดินทางนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกแบบไหนดีนะ เพราะมันมีหลายแบบเหลือเกินนะครับคุณเจ้าของร้านก็เลยเสนอว่า
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณลูกค้าสามารถทดลองล้างมือก่อนได้นะคะ ที่อ่างล้างมือด้านนี้เลยค่ะ
อืม ฟังบทสนทนาอีกครั้งหนึ่งครับ
Sure. What size do you need?
A travel size, please. I'm not sure which kind to get though. There are a lot to choose from.
Here, you can give it a try and use a little to wash your hands with. This way, over here at the sink. Is this your first time here?
No, I've been here several times. Chit chat small talk นิดนึงนะครับว่าเอ๊ะคุณลูกค้าเคยมาที่นี่มาก่อนหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกหรือเปล่า ลูกค้าก็อาจจะตอบได้ว่า อืม เป็นครั้งแรกก็ yes it is it is my first time here หรือว่า no I've been here several times เคยมาหลายครั้งแล้วนะครับ
Is this your first time here?
No I've been here several times.
Did you find everything okay?
Yes thank you ประโยคนี้คือการยังไงครับ
เหมือนถ้าเกิดว่าลูกค้าเดินดูรอบๆร้านแล้วเราอยากจะเข้าไปทักทาย อยากจะเข้าไป re-approach อีกรอบนึงก็สามารถเข้าไปทักได้แบบคุณลูกค้าโอเคใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
เผื่อเขามีอะไรต้องการที่จะเรียกใช้ให้เราช่วยประมาณนี้ค่ะ
อืมอืมอืมก็คือประมาณว่าทุกอย่างโอเคไหมนะครับใช้คำว่า
ค่ะ Did you find everything okay?
Did you find everything okay นะครับ คุณลูกค้าก็สามารถตอบได้ว่า yes thank you เท่านี้เองนะครับ yes thank you
Is there anything I can help you find today?
Yes I'm looking for a birthday present for my friend.
คุณลูกค้าหาสินค้าที่ต้องการพบไหมคะ
อืมเสนอตัวช่วยใช่ไหมครับว่าคุณลูกค้าจะไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนนั่นเองใช่ไหมครับอ่ะคุณลูกค้าก็ตอบได้ว่า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังหาของขวัญให้เพื่อนอยู่นะครับ Yes I'm looking for a birthday present for my friend.
Is there anything I can help you find today?
Yes I'm looking for a birthday present for my friend.
Is there anything I can help you with?
No thank you I'll look around first.
Okay, if you have a question, just let me know.
Will do. อันนี้ในกรณีที่สมมติลูกค้าเดินเข้าร้านไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลายๆคนเขาอาจจะอยากเดินดูของก่อน เราก็ถ้าเราเข้าไปถามแล้วว่าลูกค้ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ แล้วลูกค้าเขาตอบมาว่าขอเดินดูก่อนนะอะไรประมาณนี้ เราก็สามารถตอบได้ค่ะว่าได้เลยค่ะ ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถถามได้ตลอดเลยนะคะ เป็นการเหมือนไม่ได้เข้าไป hard sell เขาขนาดนั้น แต่ว่า make sure ว่าถ้าเขามีปัญหาอะไรอยากให้เราช่วยก็สามารถเดินมาหาเรา เราจะ stand by อยู่ประมาณนี้ค่ะ
อ่า กวักมือเรียกได้เพราะหลายๆคนก็เป็นพี่เองก็เป็นสมมติเดินเข้าไปในร้านเรายังไม่รู้ว่าเราจะหาอะไร
ใช่ ค่ะ
เราอยากดูด้วยตัวเองก่อนลูกค้ามีหลายแบบเนอะบางคนอาจจะเดินเข้ามาแล้วรู้เลยว่าอยากได้อะไร
ใช่
หลายๆคนอาจจะอยากอยากให้พนักงานช่วยเลยแต่บางคนเขาอาจจะอยากเดินดูชิวๆก่อน เราก็อาจจะยังไม่ต้องเข้าไปพุชมากใช่ไหมครับอ่ะปล่อยให้เขาเดินแต่ว่าบอกให้เขารู้ว่าอยู่ตรงนี้นะมีอะไรถามได้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ Is there anything I can help you with?
No, thank you. I'll look around first.
Okay. If you have a question, just let me know.
Will do. Uh, excuse me, can I see this one, please?
Yes, here we go. I think it will look good on you.
Really? You think so? Then can I also try it on?
Absolutely. The fitting room is right over there.
อ่ะอันนี้ได้ใช้แน่นอน ประมาณว่าขอดูสิ่งนี้หน่อย อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในตู้ อาจจะเป็นสิ่งที่แขวนไว้
ข้างบนใช่ยังไม่ถึง
อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขอดูหน่อยได้ไหมครับ ขอลองดูหน่อยได้ไหมนะครับ
ใช่ค่ะพอลูกค้าขอดูเราอาจจะเชียร์เขาหน่อยให้ซื้อสินค้าของเรา
แน่มีการมีการหยอดและเชียร์
ก็บอกว่านี่ค่ะชุดนี้เหมาะกับคุณลูกค้านะคะหรือว่าคุณลูกค้าใส่แล้วสวยแน่ๆเลยค่ะประมาณนี้
อะไรอย่างนี้นะครับเออคุณลูกค้าก็เคลิ้มไป แล้วก็บอกว่า อุ๊ยงั้นขอลองหน่อยได้ไหม อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ชี้ไปเลยครับ
แล้วก็ แต่ว่าแน่นอนค่ะห้องลองอยู่ทางด้านโน้นนะคะ
Uh, excuse me, can I see this one please?
Yes, here we go. I think it will look good on you.
Really? You think so? Can I also try it on?
Absolutely. The fitting room's right over there. We have two colors, black and white. Which one do you prefer?
Um, the black one looks kind of cool.
Good choice. เราก็สามารถบอกลูกค้าได้นะคะว่าเรามีกี่แบบกี่สีอ่ะในประโยคนี้เราก็จะบอกว่าเรามีทั้งหมดสองสีนะคะสีดำกับสีขาวคุณลูกค้าถูกใจสีไหนมากกว่ากันคะ
อืม
เป็นการ confirm interest ของลูกค้าค่ะ
ครับ ซึ่งคุณลูกค้าก็อาจจะแบบอุ๊ยสีดำนี่ดูดีนะครับเนี่ย
ก็ก็สนับสนุนความคิดของลูกค้าได้โดยการ <laughs> เป็นตัวเลือกที่เยี่ยมไปเลยค่ะ <laughs> We have two colors, black and white. Which one do you prefer?
Oh, the black one looks kind of cool.
Good choice. This one's very popular and is also on sale.
Nice. And oh, minus the discount, it's such a steal.
That's what everyone say too.
I'll have this one then. Thanks for recommending.
My pleasure. อันนี้นะคะก็คือเราจะ
ต้องนำเสนอ
ใช่ต้องขายของสักหน่อยค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า โดยการบอกเขาว่า
ตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็กำลังลดราคาอยู่ด้วยค่ะ
คำหลังนี่สำคัญที่สุดนะครับ อะไรเซลล์ลูกค้าต้องรู้ครับ ต้องบอกให้เขาทราบครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดเขามารู้ทีหลังว่า อ้าว ตัวไหนเซลล์ทำไมไม่บอก
ทำไมไม่บอก
อ่าอันนี้นี่ไม่ได้เลยนะครับ คุณลูกค้าก็อาจจะบอกว่า โอ้โห มันแบบ it's such a steal อะไรที่มันเป็น a steal นะครับ ที่แปลว่าขโมยเนี่ย ก็แปลว่าราคามันดีมากๆ ราวกับขโมยไปเลยทีเดียว คือแทบจะไม่ต้องเสียตังค์อ่ะ
อืม
ก็คือส่วนลดเยอะมากนะครับ it's such a steal
ค่ะเราก็สามารถสนับสนุนความคิดเห็นของคุณลูกค้าได้อีกแล้วค่ะ
สนับสนุนเก่งมากนะครับ
<laughs> โดยการบอกว่าคุณลูกค้าทุกคนก็พูดแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นก็คือ I'll have this one then ก็คืองั้นเอาตัวนี้เลยนะครับ Thank you for recommending ขอบคุณที่แนะนำนะครับ
เราก็ตอบว่า my pleasure ยินดีค่ะด้วยความยินดีค่ะประมาณนี้ค่ะ This one's very popular and is also on sale.
Wow, nice. And oh, minus the discount, it's such a steal.
That's what everyone said too.
I'll have this one then. Thank you for recommending.
My pleasure. Anything else for today?
That'll be all, thanks. ประโยคนี้ก็ได้ใช้แน่นอนนะครับ
ใช่
เพราะว่าน้องพนักงานก็ต้องถามว่าต้องการอะไรอีกไหมนะครับ อยากจะซื้ออะไรอยากจะดูอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มหรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งเราก็ตอบได้ว่าไม่แหละวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็คือพูดว่า that'll be all thanks.
Are you ready to check out?
I think so. Mm, let's see. Uh, yep, I'm all set.
How would you like to pay?
You take credit cards, right?
Of course, or you can use digital wallets too. Just tap to pay right here.
อันนี้ก็คือลูกค้าพร้อมจะจ่ายตังค์หรือยังนั่นเองใช่ไหมครับ Are you ready to check out นะครับ
ใช่ค่ะ To check out.
I think so อ่ะไหนลองดูซิอาจจะแบบดูของในตะกร้าว่าครบไหมนะเช็ค shopping list ของเราว่าได้ทุกอย่างตามที่ต้องการหรือยังนะครับ Yep, I'm all set. All set ก็คือเรียบร้อยพร้อมทุกอย่างแล้ว พร้อมจะจ่ายเงินแล้วนั่นเองนะครับ
แล้วเราก็สามารถถามลูกค้าได้ค่ะว่า How would you like to pay? สะดวกจะจ่ายแบบไหนดีคะ เพราะว่าจะมีแบบเงินสด มีแบบ card หรือว่า
You take credit cards, right? รับบัตรใช่ไหมครับ นั่นเองนะครับ
รับค่ะ หรือว่าจะจ่าย
มันคือการตึ๊ดจ่ายเลยนะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ
ตืดอะใช่
Line Pay ไม่ว่าจะเป็น Mobile Banking หรืออะไรต่างๆ รวมๆมันก็คือการตึ๊ดจ่ายนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็นำเสนอลูกค้าได้ว่าแค่แตะจ่ายตรงนี้ได้เลย tap
ใช่ right here.
to pay นะครับ
Are you ready to check out?
I think so. Let's see. Yep, I'm all set.
How would you like to pay?
You take credit cards, right?
Of course, or you can use digital wallets too. Just tap to pay right here.
By the way, do you guys have a website?
Yes, we do. Here, let me show you all the products information in detail with pictures and everything. You can also place orders online and we'll have them delivered to you.
Great, thank you. อันนี้ก็เป็นการถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเอ้ยสมมติเราชอบของร้านนี้ แล้วเราอาจจะไม่ได้มาบ่อยๆถูกไหมเพราะฉะนั้นเอ้ยมีเว็บไซต์หรือเปล่า
เราก็สามารถบอกลูกค้าได้ค่ะว่า มีค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นข้อมูลสินค้าทั้งหมดนะคะแล้วก็
อันนี้ก็คือประมาณเปิดให้ดูจากมือถือเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะส่งไปให้คุณถึงบ้าน
อืม Great, thanks. อ๋อเยี่ยมไปเลยครับขอบคุณมาก Oh, by the way, do you guys have a website?
Yes, we do. Here, let me show you all the product information in detail with pictures and everything. You can also place orders online and we'll have them delivered to you.
Great, thanks.
Do you need an extra bag?
No, I'm good.
Thank you for reducing plastic waste. Here you are. Thank you so much. Have a nice day.
You too.
ไพ
Extra bag นี่มันคือถุงประเภทไหนล่ะครับ
ถุงที่เอาไว้ใส่ของค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ หลาย ๆ ร้านอาจจะยังมีถุงให้อยู่ แพรอยากให้เพื่อนๆหลาย ๆ คนที่ทำอาจจะทำตรงแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามลูกค้าก่อนสักนิดนึงว่ารับถุงด้วยไหมคะ
อืม
มันจะได้เป็นการแบบลดขยะอะไรประมาณนี้ด้วย
อืม คำว่า extra มันแปลว่าเพิ่มอีกอันหนึ่ง
ใช่
เนาะมันไม่ได้แปลว่าเป็นถุงพิเศษหรืออะไรนะครับก็คือ
ใช่ค่ะ
อยากจะได้ถุงเพิ่มอีกไหมนะครับ
ใช่ใส่คำว่า extra ลงไปให้ดูมันดูไม่จำเป็นขึ้นมานิดนึง
เออเออเฮ้ยเป็นเป็น
ลูกค้าจะได้ดูแบบ
เป็นทริคที่ดี
เออเราจำเป็นต้องมีถุงปะนะหรือเราใส่กระเป๋าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้ยเป็นทริคที่ดีเป็นทริคที่ดีใส่ใส่คำว่า
ใช่ค่ะ
extra เพื่อให้ดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
เออเออเออโอเคครับก็จำเอาไว้เผื่อเราจะได้มีโอกาสแบบไปขายของในร้านอะไรอย่างนี้เนอะ
ใช่ค่ะ
อืม
Do you need an extra bag?
No, I'm good.
Thank you for reducing plastic waste. Here you are. Thank you so much. Have a nice day.
You too. เมื่อกี้ no I'm good ก็หมายถึงว่าไม่เอานั่นเองก็คือแบบเอ้ย
ใช่
I'm okay I'm fine แล้วก็มีการขอบคุณด้วยเนาะที่
เหรอ เราก็สามารถขอบคุณลูกค้าได้นะคะ ขอบคุณที่ไม่รับถุงนะคะ ขอบคุณที่ช่วยลดขยะนะคะ แล้วก็
อืมพูดว่า thank you
thank you for reducing plastic waste ค่ะ
reducing plastic waste นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยื่นของให้ลูกค้าค่ะ Here you are แล้วก็ขอบคุณเขาอีกครั้งหนึ่ง thank you so much or thank you for shopping here อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าลืมพูดคำว่า have a nice day
อืม
อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับก็คือแปลว่าสวัสดีนั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับอืมเวลามีคน have a nice day auto pilot ได้เลยว่า you too
You too.
ง่ายๆแค่นี้นะครับ
ถ้าตอนนั้นเป็นแบบช่วงเย็นก็ have a good evening have a good night ก็ได้ค่ะ
อืม อืม โอเคแล้วนั่นก็คือ speaking class ของเราในวันนี้นะครับคิดว่าในช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่สามารถจะไปพูดคำเหล่านี้ได้จริงๆ คุณอาจจะฟังอยู่ในโลกอนาคตไม่ว่าจะอีกกี่ปีต่อจากวันนี้นะครับซึ่งในเวลานั้นสถานการณ์โควิดอาจจะหมดไปแล้วแหละแต่ว่าในช่วงนี้เรากำลังเจอวิกฤตที่ทำให้เราทุกคนต้อง social distancing กันเราไม่สามารถจะออกไปข้างนอกได้ห้างปิดร้านปิดนะครับแต่ว่าซ้อมเอาไว้ครับสักวันหนึ่งวิกฤตทุกอย่างจะผ่านไปแล้วชีวิตของเราก็อาจจะกลับไปเหมือนเดิมนะครับเราก็อาจจะมีโอกาสไปพูดคุยไปซื้อของไปช้อปปิ้งกันนะครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นในฐานะของลูกค้าหรือว่าพนักงานขายเองก็ตามค่ะ
ซ้อมไว้ ครับซ้อมไว้ครับซ้อมไว้วันนี้ขอบคุณน้องแพรมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Have a nice day
You too.
สรุปศัพท์สำนวนเกี่ยวกับการช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งคุณลูกค้าหรือว่าเจ้าของร้านนะครับที่ผมและน้องแพรเอามาฝากกันในคำนี้ดี Speaking Class วันนี้นะครับ How can I help you today? How can I help you today? วันนี้มีอะไรจะให้ช่วยหรือเปล่านะครับ How can I help you today? Is this your first time here? มาที่นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่า Is this your first time here? No, I've been here several times. หรือว่า No, I've been here many times ก็คือเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ I've been here several times. Did you find everything okay? Did you find everything okay? ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม เจอของอย่างที่มองหาอยู่หรือเปล่านะครับ Did you find everything okay?
If you have a question, just let me know. ถ้ามีคำถามอะไรถามได้เลยนะ Let me know ก็คือ tell me นั่นเองนะครับ If you have any question, just let me know. Excuse me, can I see this one, please? โทษนะครับ ขอดูสิ่งนี้อันนี้หน่อยได้ไหม Excuse me, can I see this one, please? Can I also try it on? ขอลองด้วยได้ไหมนะครับ อาจจะเป็นเสื้อผ้าขอลองสวมใส่หน่อย อาจจะเป็นเครื่องประดับต่างๆ ทั้งหลายก็ได้นะครับ Can I try it on? Which one do you prefer? Which one do you prefer? ชอบอันไหนมากกว่ากัน Which one do you prefer? Good choice. เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลย Good choice. It's a steal. ของก็ดีราคาก็ดี นี่คือ It's a steal. I'll have this one. งั้นเอาอันนี้ละกันครับ I'll have this one. Thanks for recommending. ขอบคุณที่แนะนำนะครับ Thanks for recommending. That'll be all for today. Thanks. อันนี้ใช้ในกรณีที่เขาถามว่าอยากจะรับอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ เราก็บอกว่าสำหรับวันนี้แค่นี้แหละครับ That'll be all for today. Thanks. Do you take credit cards? รับบัตรเครดิตไหมครับ Do you take credit cards? Do you need an extra bag? รับถุงเพิ่มไหม Do you need an extra bag? No, I'm good. ไม่ละครับ โอเคแล้ว ไม่ต้อง No, I'm good. และสุดท้ายท่องไว้เป็นคู่เลยนะครับ Have a nice day. You too. มันคือการบอกสวัสดีลาก่อนนั่นเองนะครับ Have a nice day ตอบทันทีครับ You too. และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมด รวม สามพันห้าร้อยสิบสี่ คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ ฝากติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์นะครับ และคุณผู้ฟังครับ The Standard กำลังจะมีอีเวนท์ที่เป็น Virtual Conference ครั้งแรกของประเทศไทย นั่นคืองานที่ชื่อว่า The Standard Economic Forum ครับ เพื่อให้ทุกคนรับมือกับ New Normal กันได้อย่างมีความรู้แล้วก็มั่นใจในโลกหลังโควิด สิบเก้า นะครับ ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเอ่ยห้างสรรพสินค้าพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ วงการสื่อวงการสุขภาพ และที่คุณผู้ฟังคำนี้ดีน่าจะสนใจ แล้วก็ควรต้องหาความรู้เอาไว้เยอะๆเลยก็คือ skills for the future ทักษะที่เราควรจะมีเพื่อให้เราสู้คนอื่นเขาได้ในอนาคตควรต้องมีอะไรบ้างนะครับ งานจัด สาม วันเต็ม ร่วมงานกันได้แบบ virtual แบบออนไลน์นะครับ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ ขายบัตรแล้ววันนี้ที่ eventpop dot me นะครับ eventpop dot me นั่นเอง บัตร หนึ่ง วัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท บัตร สาม วัน สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ The Standard Member ครับ รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าคุณเป็นนิสิตนักศึกษานักเรียนนะครับ รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ คุ้มสุดๆนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูได้ทาง the standard dot co นะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.